แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมมาตามนัด มาสาแน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้ มาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาสรุปแนวทางตัวเลขวิเคราะห์แนวทางไปนำกันเนาะค่ะเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นติดลาวแอดมินหนูน้อย แอดมินว่างมาเป็นงวดที่สามแล้วเด้อท่านผู้ชมบ่แม่นสองงวด งวดที่สาม ล่าสุดเข้าได้ท่านผู้ชมเข้าที่เด่นหนึ่ง เลขเด่นติดลาวสี่ตัวนี่ท่านผู้ชม ติดลาวพัฒนาแทบทุกงวดเลยนะคะ งวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้ได้อะไร ป้าท่านผู้ชมงวดนี้ เลขเด่นติดลาวพัฒนาแปดสองสามเจ็ด ท่านผู้ชม แปดกับเจ็ดเด่นมาแล้วเด้ท่านผู้ชมบ่แม่นแปดกับเจ็ดสิมาอีหลีติ แปดสาม สองเจ็ด มานำกันยากเด้อท่านผู้ชม แปดสามสองเจ็ดมานำกันยาก แปดสอง สามเจ็ดจังสี่มาง่ายเด้อค่ะเด้อ ไปจังสี่ ท่านผู้ชมไปจังสี่ บ่ฮอดนี่ไปมานี่ท่านผู้ชม แปดสองแปดเจ็ด มานำกันได้ แปดสามนี่มายาก เจ็ดสองนี่มายากเด้อค่ะเด้อ สามเจ็ด เจ็ดแปดจังสันได้ท่านผู้ชมหากท่านใดที่ ที่มักแปด แปดสอง แปดเจ็ด มักเจ็ดก็คือเจ็ดสามเจ็ดแปดจังสันเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเลขสิออกแปดเจ็ดติท่านผู้ชมแปดเจ็ดเจ็ดแปด กอดข้อกันมาซะเด้อ ต่อมาร่วมเลขเด่นหกสูตรแอดมินหนูน้อยงวดที่ผ่านมา หลุดหมดเด้อค่ะเด้อ เหลือแค่สูตรบ่มานำกัน ผ่านอยู่สูตรเดียวท่านผู้ชมไม่มาด้วยกันได้เด่นสี่กับเก้างวดที่ผ่านมา มาเด่นสี่แล้วก็เป็นเลขดับคู่บนล่างนะคะ หลุดหมดท่านผู้ชมเอาจังใดงวดนี้ สิไปจังใดท่านผู้ชม รวมเด่นทั้งหกสูตร งวดนี้ท่านผู้ชม สิหลุดต่อเนื่องหรือ สิกลับเข้ามา สุดใดสิมาสุดใดสิหลุดท่านผู้ชม บอกบ่ถือคือกัน เด่นเดินดีได้เด่นสองสามสี่ สองสามสี่นี่รู้สึกว่าจะชนกับ กับปูสังขะนะท่านผู้ชม เลขเด่นปูสังขะสองสามสี่ ถ้ามันชนกันแบบนี้โอกาสมันก็มาได้เด้อท่านผู้ชม เลขติดสองเก้าหก สิกลับมาบ่น้อท่านผู้ชมสุดนี้ สองตัวมาหนึ่งตัวได้เด่นหกกับสี่ ชนกันอยู่เด้อท่านผู้ชม สี่กับชนกัน สี่กับหก เด่นอยู่เด้อท่านผู้ชม สองตัวสูตรสองได้เด่นสองกับสามสูตรนี้ท่านผู้ชม บ่เป็นตะเดินดอกน้อยว่านะถ้าสูตรนี้หลุดมันบ่ค่อยอยากเดินปานใดเด้อค่ะเด้อ ไม่มาด้วยกันได้เด่นห้ากับศูนย์ถ้าเบิ่งท่านผู้ชมห้ากับศูนย์นี่ ต้องมาตัวหนึ่ง หนูน้อยคิดว่าต้องมาตัวหนึ่ง ไม่มาด้วยกันนะคะเป็นเลขดับคู่บนล่างนะคะห้าศูนย์ศูนย์ห้าหลักร้อย หลักร้อยล่าสุดงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ วันนี้บ่รู้ว่าสิกลับมาบ่ได้เด่นหนึ่งสองสามพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเอาไว้ถ้าเทียบท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเห็นใต้คอมเมนต์ละเด้ท่านผู้ชม ใต้คอมเมนต์เป็นร้อยตัวจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อนะคะเนาะ หนูหน่อยก็ยังบอกอยู่ว่า ในคลิป มักท่านใดท่านใดเพิ่นเดินดีก็ก็ติดเพิ่นไว้แหมท่านผู้ชม ท่านใดที่เดินดีก็ก็ติดเพิ่นไว้บ่แม่นว่าให้เอาทุกสำนัก แอดมินหนูหน่อยวางให้เป็นตัวเลือกวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น มัก คอยตามเพิ่นถ้าบ่มักก็คือผ่านเนาะค่ะเนาะ เป็นร้อยตัวจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อแต่ละสำนักเพิ่นก็มีบ่ฮอดร้อยโตเด้ล่ะท่านผู้ชม คันติดตามทุกท่านมันก็ร้อยโตอีหลีล่ะ ให้เลือกเบิ่งมักเลขตัวใดเจ้าของมักตัวใดจังซื้อ ถ้าบ่มักก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะต่อมาชุดสรุปแอดมินหนูหน่อย มักนำบ่เนาะท่านผู้ชมถึกใจพ่อแม่พี่น้องบ่เนาะแอดมินหนูหน่อยสรุป แนวทางตัวเลขมื้อนี้ งวดที่ผ่านมาแอดมิน พาพ่อแม่พี่น้อง ไปผิดทางเด้อค่ะเด้อ เด่นแปดกับสี่วิ่งฟันรูดแปดให้พ่อแม่พี่น้องแปดบ่มีฮอดไง คันรูดสี่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิพ่อได้กันอยู่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้สู่ต่อท่านผู้ชม เลขมาบ่มาเข้าบ่เข้าบ่รู้เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยก็บ่รู้สรุปไปตามแนวทางเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยก็สรุปไปตามแนวทางตัวเลขท่านผู้ชม ผิดถูกก็ขอโทษขออภัยด้วย งวดนี้แอดมินบ่มีฟันเม็ดเดียวให้เด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่อยากจะได้เม็ดเดียวก็ก็มีไปแล้วว่างให้ไปแล้วสองสูตรเนาะค่ะเนาะก็คือแปดเจ็ดกับสี่เจ็ดนั่นละท่านผู้ชมเม็ดเดียว แต่ว่ามันดังแห้งท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสรุปให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักค่อยจัด เลขวินหกศูนย์แปดเจ็ดสี่ห้าเด่นหกกับแปดนะคะแอดมินหนูน้อยดึงเด่นออกมากก็คือหกกับแปดวิ่งรูดฟันหกมักน้ำบ่ท่านผู้ชม วิ่งรูดฟันหกสองตัวหกเจ็ดห้าหกหกหกสี่สี่แปดเจ็ดแปดหกแปดแปดมักน้ำบ่ท่านผู้ชม ฟันวิ่งรูดหกเด้อท่านผู้ชม ท่านใดจะวิ่งจะรูด ฟันวิ่งรูดหกหรือว่าสิไปรูดเจ็ดรูดแปดก็ได้ อันนั้นมันเลขดังไหมท่านผู้ชมหนูน้อยย่านเขาเตะทิมคือจังหวัดก่อนนั่นนะเป็นหยังหนูน้อยคือฟันรูดหกสูตรนี่ท่านผู้ชม สูตรมัดรวมหกมันมีสองตัวหนูน้อยก็เลยฟันแลนหกเด้อค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี เพิ่นถามว่าเป็นหยังสูตรนี้งวดนี้คือมีหกโตเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอปรับสูตรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะเด้อถ้าแม่ เอฟ ซี บ่มักบ่เอาก็ได้ก็คือสี่ที่บ่อยู่ในสูตรนี้ตามสูตรของมันแล้วสิมีหกศูนย์หกแปดเจ็ดเท่านั้นเด้อค่ะเด้อสี่หนูน้อยดึงมาใส่เอาสูตรสี่หนึ่งไหมท่านผู้ชมหนูน้อยเอาสูตรสี่หนึ่งดึงมาใส่งวดก่อนถ้าเอาหนึ่งดึงมาใส่นี่ก็สิได้สี่หนึ่งงวดนี้สูตรสี่หนึ่งมันได้สี่หนูน้อยก็เลยเอาสี่ขึ้นมาใส่เด้อค่ะเด้อหนูน้อยมักสูตรนี้ท่านผู้ชมมันมันมีหมดเลยมันมีฮอตเลขดังท่านผู้ชมหนูน้อยมักคู่นี่เด้อท่านผู้ชมห้าหกหกห้าแปดหกหกแปดสองคู่นี่ แอดมินหนูน้อยเอาหมดเด้อค่ะเด้อในนี้แต่ว่ามัก มักส่วนโตก็คือแปดหกกับห้าหกท่านผู้ชม หนูน้อยคิดว่าเลขลาวพัฒนามื้อนี้หายังอยู่เด้ท่านผู้ชม หกห้าห้าหกเด้อค่ะเด้อ มักส่วนโตอยู่ท่านผู้ชมหกห้าห้าหกท่านใดที่ว่ามันหลายโพดก็เอาสองเม็ดเนาะค่ะเนาะวันนี้บ่มีเม็ดเดียว เอาสองเม็ดไปเลย ห้าหกกับแปดหก ยังมาหกเด้อค่ะเด้อสายวิ่งสายรูดแอดมินหนูน้อย ฟันรูดไปที่หกนะคะ นี่ละท่านผู้ชมชุดสรุปแอดมินหนูน้อย ต่อมา แอดมินหนูน้อยสิเอามาทวนให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ที่แอดมินได้วางไปแล้ว อันนี้ก็คือดับ ดับหน่วยล่าง งวดนี้คาดว่าดับสนิทเด้อค่ะเด้อแต่ว่ากายเซียนแอดมินเด้อล่ะท่านผู้ชมถ้ามันชนกับเลขเด่นของ พ่อแม่ เอฟ ซี ก็อย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อแต่ว่าส่วนตัวแอดมินหนูน้อยคิดว่า งวดนี้หนึ่งดับสนิทท่านผู้ชมคิดว่าบ่น่ามาจากหลัก สูตรเด่นตัวเดียว ผู้ใดมักสูตรนี้ก็ เจ็ดตัวเดียวเอาไปแล่นเป็นรูดได้เลยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งทางเลขแล้วก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าเบิ่งบ่เป็นก็บ่ต้องซื้อ มีเท่านั้นตัวเนาะท่านผู้ชม เสเว้าหยังหลายแท้สิให้อธิบายหยังกระดอกกระเดียแท้เนาะท่านผู้ชม เฮาก็ยังบอกอยู่ว่าเป็นแนวทางแนวทางเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้สำหรับท่านใดที่ มักหางเดียวเนาะค่ะเนาะ ถือกระถือกพิษกัดพิษประมาณนั้นนะท่านผู้ชม วัดใจไปเลยบ่ต้องลังเล งวดเบิ่งหันก็ยังมีคนใดอยู่ ก็ยังมีทั้งคนใดกับคนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ งวดนี้คือ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเม็ดเดียวชุดวัดใจไปเลยเนี่ยอันนี้ก็คู่เดียวหางเดียวก็เอาทำไมท่านผู้ชม สูตรหางเดียวก็มี เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ สูตรนี่เป็นเด่นชนเด่นแอดมินหน่อยจับมา มันก็มีหลายสูตรเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฮ็ดแนวทาง นำเสนอสูตรนั่นสูตรนี่สูตรได้ดีก็มานำเสนอ คิดว่ามันสิเข้านั่นละท่านผู้ชมจังมานำเสนอเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้ก็เม็ดเดียวคือกันนี่ท่านผู้ชม มักบอเบิ่งทางเลขแล้วมักบอ แคปหน้าจอแล้วไปพิจารณาเบิ่ง สูตรนี้เด่นชนเด่นแปดเจ็ดเจ็ดแปดคู่เดียวหางเดียวเม็ดเดียว นี่ มีคือการเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ สิว่าหยังเป็นร้อยโตเนาะค่ะเนาะ เลขก็มีเป็นร้อยโต เอาเลือกเบิ่งเอา เด่นตัวเดียวนี่ มักบ่ถ้ามักเอาไปรูดเอาไปวิ่ง สูตรนี้เป็นสูตรเทียบชนท่านผู้ชม ถ้าสูตรนี้มานี่บ่พ้นศูนย์เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเทียบเบิ่ง ถ้าบ่มักก็บ่ต้องเอาเนาะท่านผู้ชมไปเอาตัวที่เจ้าของมัก สูตรเทียบชนคือเด่นศูนย์ เก้าบ่น่าแม่นนะท่านผู้ชมทางเลขมันเดิน ตัวทางหน้าแล้วตัวที่หนึ่ง ก็น่าจะเป็นศูนย์ ชุดนี้แอดมินหน่อย เอามาวางเป็นงวดแรกเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดนี้วางเป็นงวดแรก นำเสนอเป็นงวดแรกท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสถิติ เลขเด่นเลขเด่นอีกสูตรที่หนูน้อยเอามาประกบเด่นเจ็ดกับแปดท่านผู้ชม งวดนี้ให้เบิ่งไปก่อนท่านผู้ชมงวดนี้จะเฝ้าลงทุนก็ได้หรือว่าถ้ามักก็ จัดเลยเด้อค่ะเด้อ ได้เด่นสองกับห้าท่านผู้ชมเลขเด่นสองกับห้านี่แอดมินคิดว่าถ้าทางเลขมันเดินต่อก็น่าจะเป็นห้านะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดห้าแปด ก็ว่าไปสูตรนี้ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเบิ่งไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชมใช้งานงวดแรกนะคะนำเสนอ เป็นงวดแรก อันนี้ก็คือสูตรที่เดินดีเนาะค่ะเนาะเดินดีหลายงวดแล้ว หลุด ไปสามงวดแต่ว่าเลขเด่นยังเดินเลขเด่นสูตรนี้ยังใส่ได้อยู่เด้อท่านผู้ชม นี่แหละท่านผู้ชมเลขเด่นสูตรนี้ที่ดัง ดังมากก็คือเจ็ดกับแปดสิมาบอท่านผู้ชม วังหนึ่งหัน สี่กับหากับมาอยู่เด้ท่านผู้ชมสี่กับหามาแต่ว่าแอดมินไปเจาะฟันแปด บ่มาท่านผู้ชม แอดมินคิดว่าหายังอยู่นะท่านผู้ชมมักนำบ่ สูตรนี้มันก็เดินดีคือกันเด้ท่านผู้ชมมีแต่สูตรเดินดีๆบัดที่นี้ก็เอาไปมัดร่วมกัน มัดร่วมกันแล้วก็ ก็อยู่ในชุดนี้ท่านผู้ชม หกศูนย์แปดเจ็ดสี่ห้า เอามีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมสรุปลาวพัฒนา จังใดก็ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้องวดนี้เฮาสิได้ฟ้อนบ่ท่านผู้ชม ผิดถูกขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อขอให้เฮงๆปังๆ ถูกลาวพัฒนาไปนำกันสองทุ่มครึ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ